สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาดูตัว รีโมทนะครับ ตัวนี้ต้องสั่งทำนะครับ เป็นรีโมทขนาด 1 กิโลเมตรนะครับ ระยะหวังผลนะครับ ใช้ระยะทางในการควบคุมไม่เกิน 1 กิโลเมตรนะครับ เราใช้ตัวนี้กดเปิดกดปิดนะครับ แล้วก็ กดตัวนี้กดเปิดกดปิดก็ได้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับสำหรับเวลาที่เราเสียบปลั๊กแล้ว มัน off นะครับ เราก็ผลักตัวนี้ก็เสียบปลั๊กก็เป็น on นะครับ สลับกดเปิดก็เป็นกดปิด กดปิดก็เป็นกดเปิดนะครับ สลับกันนะครับ กรณีที่ไฟดับแล้วเปิดมานะครับ เราต้องการให้มันเปิดตลอดนะครับ ทุกครั้งที่ไฟดับแล้วติดใหม่มันก็จะติด นะครับ แต่ถ้าเราผลักไว้ปกติหรือถ้าเป็นรีโมทปกตินะครับ ก็คือเวลาเราเปิดเนี่ย ก็จะเป็นปิดตลอดนะครับ เราต้องมาคอยเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวพิเศษก็คือเราต้องการปิด ให้เหมือนปกติก็คือผลักลงนะครับ พอผลักขึ้นปุ๊บ เราเปิดไว้อย่างนี้ พอเราไฟดับแล้วไฟติดใหม่มันก็จะติด นะครับ ไฟก็จะติดค้างอยู่ เราก็ว่ากดปิดนะครับ กด on จะเปลี่ยนปิด นะครับ ก็เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ กับรีโมทคอนโทรล1 กิโลเมตร สวัสดีครับ